ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ในช่องเหรียญมีสองด้านเสมอ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมวัดนครป่าหมากนะครับ ดูบริเวณรอบๆวัดกันนะครับ วัดนี้เป็นวัดขนาดเล็กนะครับ วัดนครป่าหมากเป็นวัดราช ในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ ตั้งอยู่ในแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าเป็นวัดในนะครับ เราจะไปดูที่พระอุโบสถกันนะครับ สำหรับวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีสองพันสี่ร้อยนะครับ ได้รับพระราชทาน วิสุง คามสีมานะครับ ครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบนะครับ อันนี้เป็น ใบเสมานะครับ เป็นปูนนะครับ สำหรับพระอุโบสถของวัดนะครับ นครป่าหมากนะครับ เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ แต่ก็มีความสง่างามตามแบบฉบับของสถาปัตยกรรม ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีราคาทรงจั่วสองชั้น ซ้อนกันนะครับ ประดับด้วยช่อฟ้าใบลกาและหางหงส์นะครับ ดูกันนะครับ สวยงามนะครับ วัดนี้ วัดนี้เพิ่ง มีการบูรณะขึ้นมานะครับ มีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ สวยงามนะครับ เสียดายนะครับ วันนี้ภาพเราไม่สามารถเข้าไปดูข้างในกันได้นะครับ สำหรับภายในนะครับ พระอุโบสถนะครับ เป็น ประดิษฐานนะครับ พระประธานนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ แต่ว่าเขาไม่เปิดให้เข้าชมนะครับ เราจะดูด้านนอกกันก่อนนะครับ ของพระอุโบสถนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นแบบสมัยศิลปะยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ของพระอุโบสถนี้นะครับ ทั้งหน้าต่างนะครับ แล้วก็ บานประตูนะครับ สำหรับประตูพระอุโบสถจะมีอยู่กันสี่ประตูนะครับ ประตูเข้าสองประตูและประตูทางออกทางด้านหลังอีกนะครับสองประตูนะครับ สวยงามนะครับ มีที่ เจดีย์ครอบใบเสมาเอ เสมานะครับ เป็นศิลปะสมัย กรุงศรีเอ่อกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ตามผมมานะครับ วัดนี้เป็นวัดขนาดเล็กนะครับ สำหรับประวัติผู้ก่อตั้งวัดนะครับ ยังไม่มีปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดนะครับ ว่าใครเป็นผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้นะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับวัดนี้นะครับ ก็จะมีหลวงปู่ท่วมนะครับ แล้วก็หลวงปู่นาคนะครับ ที่เป็นอดีตเจ้าวาดสองรูปนะครับ ไว้ให้สำหรับผู้คนบูชาและสักการะบูชานะครับ ผู้คนที่ศรัทธานะครับ มาสักการะบูชากันนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับ มาหน้าต่างสวยงามนะครับ เป็นสีทองนะครับ แกะลวดลายสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ประตูกันนะครับ ว่าจะสวยงามกันขนาดไหนนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ประตูนะครับ ก็จะเป็นนะครับรูปเทวดานะครับ สีทองแกะสลักสีทองนะครับ สวยงามนะครับ ดูกันนะครับ สวยงามนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นศิลปะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ หน้าพระอุโบสถนะครับ สวยงามนะครับ บานประตูทั้งสองบานนะครับ เป็นรูปเทวดานะครับ ยืนเฝ้าประตูรักษาประตูนะครับ สำหรับวัดนี้นะครับ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาของวัดนะครับ ครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบนะครับ คาดว่าพระอุโบสถหลังนี้ก็น่าจะสร้างขึ้นในยุคแรก เริ่มก่อการตั้งวัดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบในการเที่ยวชมวัดนครป่าหมาก ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ